Kershaw มีดพก อี ดี ซี ประจำวันราคาร้อยมีทอนมีโปรพิเศษอยู่นะตอนนี้โอ้โหเอามาดูกันแกะมาให้ดูกันเลยนี่ ตัวนี้ขึ้นลาย ที่จับด้ามนะ ตัวนี้ขึ้นลายกันลื่นให้แล้ว มี stud เปิดสองฝั่งแล้วก็นี่ที่เปิดขวด ตรงนี้เอาไว้กระแทก ออกจากรถได้เวลาฉุกเฉินนะ ทุบกระจกรถได้มีสายร้อยแลน lanyard นะตัวนี้ คลิปเหน็บย้ายฝั่งได้นะครับสองฝั่งติดปลายด้ามนะ แล้วก็มาดูกัน เปิดด้วย stud อย่างนี้นะทรงเป็น drop point นะครับ เนี่ยจับกระชับมือใช้งานได้ดี ประจำวันกันได้เลยนะ พลิกใบนี่ ดูสิ คล่องมือเลย โอ้โห จัดได้เลยนะ แถมตัวนี้เป็นนี่ Liner Lock วิธีเก็บก็เบี่ยงก้านตรงนี้แล้วก็พับเก็บลงมา ส่วนอีกด้านนึงเอาไว้เปิดนิ้วนางอย่างนี้เลยเนี่ย อือหือ จัดกันได้เลยคุณ โปรพิเศษนี่ตะกร้าเหลืองตรงนี้นะ